ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ.ได้ลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อตรวจเต็นท์รถมือสองในพื้นที่จังหวัดสระบุรีซึ่งก็พบว่ามีผู้ประกอบการหลายแห่งยังมีการกระทำผิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นการตรวจสอบการดำเนินธุรกิจในด้านของเต็นท์รถซึ่งอาจจะมีการกระทำผิดกฎหมาย
ขึ้นมานะครับ8แห่งเนี่ย จะมีของอำเภอเมืองทั้งหมด4แห่งนะครับ ซึ่งก็อยู่
ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสระบุรีตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.เจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและเจ้าหน้าที่จากฝ่ายปกครองได้ประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดแผนงานในการดำเนินงานเข้าตรวจสอบผู้ประกอบการดำเนินธุรกิจรถยนต์ที่ใช้แล้วหรือที่เรียกว่าเต็นท์รถมือสองในพื้นที่จังหวัดสระบุรีหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมาก หลังจากประชุมแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้แบ่งสายออกเป็น4ชุดได้แยกย้ายการดำเนินการเข้าตรวจสอบเต็นท์รถยนต์มือสองในเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อตรวจสอบการดำเนินธุรกิจรถยนต์ใช้แล้วตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช 2522 และพรบคุ้มครองการขายทอดตลาดและค้าของเก่าพุทธศักราช 2474 ทางด้านพันตำรวจเอกถาวรดุลยวิทย์ผู้กำกับการ2กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.ได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่ายังมีผู้ประกอบการหรือเจ้าของเต็นท์รถหลายรายยังมีการกระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ไม่มีการติดป้ายแสดงรุ่นของรถสียี่ห้อหรือแม้กระทั่งผู้ครอบครองรถไว้ให้ลูกค้าได้เห็นอย่างชัดเจนซึ่งตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคจะต้องมีการกำหนดให้ผู้ประกอบการนั้นติดไว้ที่หน้ากระจกรถหรือแสดงให้ลูกค้าได้เห็น
ซึ่งก็ออกซุ่มออกตรวจไปทุกจังหวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจังหวัดสระบุรีนี่ก็เป็นจังหวัดที่ 5 ที่ 6 แล้วครับในการรวมซึ่งในการตรวจภาพรวมเมื่อเช้านี้นะฮะทางได้สอบถามทางป.เกียรติแล้วก็คณะทีมงานก็ส่วนใหญ่ก็สระบุรีก็ทำ ถูกต้องมากแล้วฮะเพราะว่าได้มีการประชาสัมพันธ์กันหลายครั้ง แล้วก็บอกไปยังผู้ที่ ทำธุรกิจเต็นท์มือสองนะฮะเรื่องไม่ว่าจะเป็นการทำฉลากให้ถูกต้องตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคนั้นมีโทษปรับนะฮะ ถ้าไม่ทำไม่ถูกต้องเนี่ย ผู้จำหน่ายก็จะปรับ 50,000 จำคุกไม่เกิน 6 เดือน และสำหรับใบสัญญาค้ำประกันการซื้อหมายว่าไม่มี เรียกว่าใบสัญญาค้ำประกันการ โอน เงินนะฮะถ้าทำไม่ถูกก็จะโดน ปรับประมาณ 100,000 บาทแล้วก็จำคุกไม่เกิน1 ปีนะฮะเพราะมันมีโทษหนักนะฮะก็ฝากย้ำเตือนนะฮะท่านผู้ประกอบการรถมือสองนะทำให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตค้าของเก่านะหรือฉลากหรือ ใบ บันทึกการรับเงินนะครับต้องทำให้ถูกต้องก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยนะครับ
พันตำรวจเอกถาวรยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับเต็นท์รถที่เข้าตรวจสอบเจ้าหน้าที่ได้มีการลงบันทึกเพื่อเสนอให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคดำเนินการตามกฎหมาย แต่ในเบื้องต้นพบว่ามีการกระทำผิดในข้อหาไม่ร้ายแรงก็จะให้มีการดำเนินคดีตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคคือกำหนดโทษปรับในการเบื้องต้นแต่หากภายหลังมีการตรวจสอบและพบการกระทำผิดอีกก็จะเสนอให้มีการดำเนินคดีอาญาคือทั้งจำและปรับและจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในกรณีที่เป็นธุรกิจควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพุทธศักราช 2550 ตามประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาซึ่งในบทลงโทษคือปรับเป็นเงินไม่เกิน 100,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนทางด้านการกระทำผิดตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลาก ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2550 จะถูกปรับเป็นเงินไม่เกิน 50,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับการดำเนินการเข้าตรวจสอบสถานประกอบการรถมือสองหรือเต็นท์รถที่จังหวัดสระบุรีหลังจากมีการร้องเรียนจากประชาชนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมขณะเดียวกันก็ได้มีการตรวจสอบด้วยว่าเป็นรถที่ถูกกฎหมายด้วยหรือไม่
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับที่จะเน้นในด้านตรวจเรื่องเต็นท์รถมือสองที่น่าจะมีเกี่ยวกับการผิดเกี่ยวกับการลักลอบนำเอารถ ที่ได้จากการกระทำผิดมาย้อมแมวหรือมาขายในเต็นท์นะแล้วก็ ทำให้ผู้บริโภคนั้นซึ่งไม่รู้นะฮะว่าที่มาที่ไปยังไงซื้อไปแล้วก็ไม่สามารถจะโอนทะเบียนได้ซึ่งเกิดปัญหาเยอะหรือไม่รถที่ ไม่ได้ถูกต้องหมายว่ารถอาจจะมีสภาพที่ไม่ ใช้มานานแล้วแล้วก็มาบอกว่าใช้เพียงปี2 ปีนะใช้เพียงมือเดียวนะฮะแล้วก็ มีรถเป็นรถที่มีสภาพดีและขายในราคาที่มันแพงซึ่งทำให้ผู้บริโภคนั้นพอไปใช้จริงแล้วไม่เป็นไปตามนั้นหรือไม่ก็เปลี่ยนเลขใหม่นะจากเลขใหม่ 200,000 หรือ 100,000 แล้วก็มาขายตามราคา เลขใหม่นะก็มีเรื่องร้องเรียนไปที่สคบเยอะสคบก็เลย มีมาตรการและนโยบายที่จะมา เน้นในการตรวจเพื่อให้เต็นท์รถนั้นได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งก็มีทั้งในด้านฉลากสัญญานะแล้ววันนี้ก็มาด้วยกรมการปกครองมาด้วยเพราะเต็นท์รถมือสองนั้นเป็นสินค้า เรียกว่าเป็นสินค้าลักษณะของเก่าก็ต้องมีพรบค้าของเก่าด้วยก็มีใบอนุญาตค้าของเก่านะ
ผมก็เอาไปแต่งขับนะพี่รุ่นเนี้ย